สวัสดีครับก่อนยกมือ
สวัสดีครับ
เอายกมือ
วันนี้ ผมมากับย่ากับน้องครับกับป้า เราจะไปหาปลากันครับ
หาที่ไหน
สวัสดีจ้าไม่ได้ยกกระดุง
หาที่ไหน
ยกกระดุงนะ
อ่ะเร็ว
หาที่นาครับ
โอเคเรามาดูกันใช่ไหม
ครับเรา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 มาดูกันนะครับ ว่าเราจะเป็นยังไงบ้าง
จะได้ปลาหรือไม่ได้
โอเคเอา เอามือมาปิดตรงหน้ากล้อง
คอยดู
สวัสดีครับ วันนี้เรามาถึง
สวัสดีค่ะ
อืมอ่ะ
เรามาถึงสระปลาแล้วนะครับ
ไหนสาปลาตรงไหนชี้ดิ
ตรงนี้ครับ
อ๋อปลาอะไรอ่ะ
มีปลา
นี่
ปลานิลครับ
เออ จะได้กี่ตัวนี่มาดูกันดูซิอ่ะใครจะจับ
ผม
กับใครมากับใครมั่งเนี่ย
มากับน้องกับป้าแล้วก็ผมแล้วก็คุณย่าครับ
อ่ะ เออ หุ่นย่าแล้วดูนี่จะมีปลาอะไร
ครับ
ไปลงไปจับกันดู ไป นี่พี่น้องแม่เรากำลังสีกลางสะดุ้งยกสะดุ้งยกป่า
แอบ
นี่กลางสะดุ้งผู้เฒ่า
เนี่ยได้แล้ว
ยกแล้ว
งมดูเด้อ อ่าไป อย่าเล่นดิ ให้หาปลาไม่ใช่เหรอ ให้หาปลาไม่ใช่เหรอ
ออกไปออกไป
ออกไป
ออกไป
พี่วี่มาเอา
ให้หาปลาบ่แม่นบ่คือมาเล่น
มาหาปลาไม่ใช่มาเล่นพี่วี่
โม่เปียกบ่โม่ก็ลงเขาบ่
อีโม่เอาว่าแม่คองเอาคองเขาอันนั้นมา
โม่อย่าลงมันเปียกทั้งมีผ้าเปลี่ยนบ่ สิลงน้ำหนองอ้ายบ่
ว้าว
เอาของมาเลย
งมสิงมสิมาหาปลาเถอะงม เออไม่ใช่ไม่ให้มาเล่นดิงม อ่ะดูดิหาปลาให้เพื่อนผู้ชมอยู่ ไม่ได้ให้มุดดิ งมเบิ่งข้างๆมีบ่มีป่าบ่หางมเบิ่งดู
ไม่มีแห
เอองมสิมันเถอะมัน
มีแหได้อยู่
แล้วมันแอบอยู่ ไม่ให้ได้เล่นดิ ได้บ่มีบ่ โอ้ได้อยู่อ่ะเบิ่งดูใส่เบิ่งดูผู้พี่น้องเฮ้ยพี่น้องมาเบิ่งเบิ่งปลาตัวบักไง
โอ้ปลาดุก
อย่าฝ่ามาอย่าฝ่ามา
อ่า
อย่าเพิ่งมา
เบิ่งเบิ่งตาตัวบักไงอย่าเพิ่งแม่อย่าเพิ่งแม่แม่อย่าเพิ่งแม่ โอ้ตัวใหญ่อยู่ด้วยพี่น้องอ่ะ
โอ้โหมาสั่นเถอะวะ
ครัช
<laughs> ตักได้บ่เนาะ
ภาษาอะไรอ่ะ
โอ้
บอกว่ายิบเอาดีกว่า
ไอ้โม่งเอาของของ
โม่ถอกโม่ให้ย่าจับถอกลูก
เอาของยับไปมึง
เอาของยามั่งหลังพี่เอาของมาพี่มาป้า
ยับไปบางนั้นยับไป
เอออาเทลงใส่บังดู
เอา พี่
มาพี่มานี่ตั้งนี่ตั้งนี่ เอารับน้ำยา
ปลาจับเลย
เอาปลาลง
จับข้าปะดังมันหันจับข้าดัง
เอางมลงเอางานงมลงเอาจับเสีย
จับก้นนั่นน่ะ
จับกดมันแล้วเทลง เทปลาลงเอออาจับลงเทลง
เออ
มันบ่เฮียเหรอ
เออใส่ไปเลยอย่าให้มันเหี่ยตัว
บ่ ได้ไปแล้วมึงก็คมลงตัวคมป่าลง
โคมลงเออโคมลงลูกเช็ดให้มันเปลี่ยนเออกดลง
คมลงคน คมลง
กดลงกดฝาลง มันแม่มันย่างมัดได้บ่
บ่นี่ล่ะ
เอาคือแข็งเออลง
มันบ่ยัดลงขางมันเนาะ
โอ้ยคือแข็งเทบุใหญ่
เอามาพี่
เลยอ่ะแง่เข้าไป แล้วก็ยกมาแย่เข้าไปในหลืบเนี่ย เอามันคือเป็นสั่นโอ้ย
ย่างก็บ่ได้
ติดไหม ตัวอะไรเนี่ย
เอาไม้ออกน้ำหรือเปล่าน่ะยก
น้ำค่ะ
ยกขึ้นไปข้างบน
น้ำมาขึ้นเทิงพุ่น
เอาข้างบน
เอาขึ้นให้หน่อย
มา เอามาดิห่วย
นี่จับตะกาจ้า
โมโมหยิบอยู่โม
ไปยันถ่ายกล้อง
เอออย่าไปแย่ตรงนั้นเจ้าของเหยียบพอดีไปมุมนี่ไปไปใกล้คุณลูกเออ แง่เข้าไปข้างๆน่ะข้างสระ
เยอะอยู่ครับ
เออแย่เข้าไปให้มันถูกนะแย่
ทิกทิกทิกสอนเข้าไปหั่น
แง่เข้าไปยุกยุกยุกแล้ว ปัดไปซ้ายปัดไปขวา
นี่นะครับ
เออ
เดี๋ยวมันติดแล้วมันก็ต่ำแล้วดอก
เออหาให้ได้ จะได้ตัว เอาบ่
ได้ไหมได้ไหมได้ไหมลุ้น
บ่มีเลยพลายพุ่นมา
ไม่ได้ มันต้องไล่ด้านนั้น
<laughs> โอ้ได้ไป
มันตายยังไง
ไปเบิ่งดูแม่
ไม่รู้ข้างไหน
ไปไปขาวหน่อย
ปลาเสาลูกปลาเสา
เออ
ไหนล่ะ
ไปขาวหน่อย
แม่ไม่ได้ที่จะ
นี่แต่ปลาขาว
แค่ที่
โอ้ยเสียดายเด้ตัวบักใหญ่
ว้ายมาแล้ว
ตัวนี้เขาคือเก่า
แม่หนูขอจับบ้าง
เอาไหมเอาไหมเนื้อเนื้อ
ความขึ้นมาสิตัว
<laughs> ยายนี่จับเองบอกหรือไปจับ <laughs> ได้ละพี่น้อง
หนูขอจับหน่อย
เล่าละจับ
<laughs>
ถ่ายเลยอะไรกันก็ วุ่นวุ่นอยู่
ฮะพี่น้องเบิ้งตัวบักเยอะ
เอาอยู่บ่ปลาน้อยเนี่ย
เอาไปมกไว้
โมเอาดอกแม่เอาไว้ปล่อยมันใหญ่
บ่เอาละมันตัวน้อย
เอาแต่ตัวใหญ่
อืมมันปลาอันนี้
แต่เอาอยู่หีบนึงบ่ไหนอ่ะ
เอาไว้มันใหญ่เอาเฮียเอาไว้มันใหญ่ก่อน
เด้อ
หีบนึง
ก็ได้หีบอยู่แต่มันมันมีแต่ก้าง
เบิ่งไปไล่มาเลยเนี่ย
ปลากลางดิน่ะปลานวลจันทร์
เออปลาก้างนั่นแหละปลานวลจันทร์
มันปลาอันชาวบ้านเฮาเด้
เออ
ยกยากต้องยกไปสอนไปเอาเว้ย
เอาก็ยังเลือกออกก็ได้ เพื่อปลาไหลที่มีวะที่จะ ป่าอยู่บ่เนี่ยไปพูดดูสัญญาคุณงุ้ม
ใช่แล้ว กำลังขึ้น
ยัดเข้าไปแบบได้มั้ย
อะไรมา
ไล่มา
ไม่ได้ตัววะ
บ่หมานคือยาย เขาดวงหากินบ่มี
เหยียบ เหยียบให้หมด เหยียบ ตีตีตีขวาตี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 
ยกแล้วได้บ่เอามัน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 
ไม่ได้หรอกผมว่าบ่หมาหรอก มาแล้ว
อะไรไหมอะไรไหม
ที่อ้วนขึ้นบ่ไหว
แบบรอบๆเออเอาไม้ที่เอาไม้อันนั้นมา
เขาวะ โอ้โอ้ได้แล้วสัว
ได้อีกแล้ว
ไอ้แม่แม่อย่าเพิ่งแม่แม่
พี่พี่
เอา
ลูกสาวของมาใส่
ยาย
ได้ของมาใส่
อันไหน
เอาเร็วเร็วเร็วโอ้เตะสองตัวแล้วเว้ยพี่น้องพี่น้องเบิ้ง ปลานิ่นไง ได้สองตัวแล้ว
แต่เอาด่างมาอยู่มั่วเลยใส่บุเอาด่างตัก
หุ่นข้างล่างหุ่นตักก็ไม่ได้หรอกมัน
นี่ปลายังใหญ่ปลา
ไอ้
นั่น
โอ้
นั่น
พี่น้องพี่น้องพี่น้องเพื่อสิยกได้ หน้าเราเฮ็ดเฮีย
เอ้ย
ทำเป็นบ่เนาะทำทาบ่อยากเอาไปนำบ่เนาะ
บ่บ่บ่ ไอ้กินที่ทำบ่ตัวหน่อยนี่
เออ
กินตัว
ปลานวลจันทร์ตัวนี่
แยกแล้วปลายังกี่ยาตัว
กินได้มันได้มันแหละ
อูละเงืดแมงเด้
โอ้ยหลุดมือ
คอยจำ
จงใจปล่อยหรือเปล่าเนาะ
บ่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 เปิด
อ่ะ พี่น้องอันนี้ปลากี่ตัวเร็ว
สองสามตัวครับ
สองตัว กี่กี่ตัวใครทำ
สี่ตัวมั้งสามตัวครับ
ใครทำใครหา
ย่าครับ
เอาย่าหามานี่มาหาเองใช่ปะเนี่ย สุว่าเป็นฝีมือย่า
ครับ
ไหนดูสิพี่น้องมึงอยู่ตัวบางเยอะ มันจะจิ้มมือนั่นน่ะ มันจะปักมือดิ
ระวังปากมือนะ
เอาดีๆ
มันปักมือมันโดดลงสาขึ้นยาเจ้าเด้อ <laughs> สิหัวเราะ
ได้ครับผมเสียแล้วครับ
ชดเชยชดเชย
ผมเสียแล้วครับ
เอาลง
นะชดเชย
ชดเชยได้สี่ตัวน่ะ
เออ กูเมียนะ
เอา
เอ้ยเสียบแล้ว
หายแล้วดีหายขี้มุกโป่งละถ้าร้องไห้ออกคลิปเด้อ
ออกออกอย่าออกคลิป
บอกแล้ว
มันเห็นเนาะ
หายออกคลิปแล้วเนาะมาหายออกคลิปด้วยจับปางเด้
เอ้ยเฮ็ดทำคลิปให้ปลาเสียบ
เอาคือบ่ลงหรอพี่เงี้ยลงไหนนี่ยาย
ปลาเสียบปลาเสียบ
เอา ยายมันลงจากไหนมันคือบ่ลงนี่
บอกว่าอย่าหายทำชีพปลาเสียบ
โอ้มันลงหูนี่ โอ้ยหามันคือบ่ลงยาย
เอาจังซี่แล้วก็มันสิโดดนะ
บ่
อืม
แล้วเฮ็ดจังมันคือลงยากลงซ่าแท้
จังซี่แหละมันมันงุมเงื้องงุมเงื้องอยู่ก็เอาถิ่มลงก่อนสิเสียบมือนะ
เอายากยากมัน เออ ได้แล้วพี่น้อง
นี่ใส่ลำหัวไว้
แล้วเอาไม้สอดเนี่ยตั้งไว้ตรงนั้นละเพิ่นเอาไม้เจ้าต้นไม้สอดไป
น้ำมันนี่
มันมันมันมากินอาหารแล้วเด้ เราเอาไม้คาดไว้เออไห้แล้วที่พี่น้องเบิ้งพี่น้องผู้ใดถือบักเนื้อถือมาถือบักน้ำไปกัดต่อยแล้วมา ถ้าร้องไห้ไม่ได้คลิปตัวไห้ ปลายเสียบ เออไห้อีหลีดินี่ เพียงคือไห้อ่ะบอกบอกท่านผู้ชมดิทำไมถึงให้
ปั๊บปั๊บ
เออแม่นบ่เนาะมันเฮ็ดตัวเองบ่ ทำไมเก็บที่ตัวเองทำตัวเองไม่เก็บเอาเร็วๆไห้แล้วพี่น้อง เบิ้งเบิ้ง
ไหนแม่ดูดิ มันหายแล้วแหละ
กินอะไรกันเร็วๆกินข้าวเอิ้นเพื่อนกินข้าวไหมแม่ มันเรียกเพื่อนกินข้าว
นาเด้อพี่น้อง
มาเลยมาอะไรกินข้าวกับอะไร
กินข้าว
กินข้าวกับอะไร กับอะไร
ไก่ไก่เวฟปลาแล้วก็ปลาแหลก
ปลาแดกอะไรนะปลาอะไรนะ
ปลาร้า ปลาร้าครับ
เออปลาแดก <laughs> แซ่บวะอ่ะจำดูจำไปเบิ่งดู
ข้าวเป็นชีวิต
อืมจำแห้งๆคำไงโม่จำให้ป้าไหมวะแซ่บบ่
การบอกม่วงกับ ยึดเขาจากนะแม่
จำแห้งๆจำกินไปแต่แซ่บแต่แซ่บเพิ่นกินน้ำเอิญเพิ่นเอิญเพิ่นมาเด้อลุงป้าน้าอ่านตัว
การบอกม่วงค่ะ
อ่าพูดด้วย
ลุงป้อมนะอามากินด้วยกัน
อืมอ่ะจำข้าวเหนียวดูสิกับปลาแดกให้เบิ่งสิ อีสปลาแดกใช่ไหมภาษาอังกฤษ
ปลาร้า
อ่ะจำแห้งๆจำโตมันเป็นตัวยังแซ่บลูก อืม เดือดหลายพี่น้องเอ้ยลูกหลานกันเลย คือจุดนิ้วขาด <laughs> ที่เป็นผู้เบานิ้วขาดอนาคต <laughs> แซ่บไหม
บอกปี
จะครับ
เออบ่เอาไปเพิ่นไปแกงซะ
ถ่ายรูปยังวะ
บ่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 
อ้าวบอกปี
ไม่เอา
ถ่ายเอาเลย <laughs>
อาครับมากินข้าวกับผมหน่อยนะครับ
อ่ะแล้วโม
จำเป๊ะ
มาพูด
มาพี่น้องมากินข้าว
ลุงป้าน้าอาตัว
ดูป้านะอา
กินข้าวกับน้อง
มากินข้าวกับหนูหน่อยนะคะ
อ่ะอาจำยังกินกับหยังเร็วๆกินกับอะไร
ปลาร้า
ปลาแดกอะจำไปเข้าไปปลาแดกจำแห้งๆรสแซ่บบ่
อ่า
พูดอ่ะโอ้แซ่บไปเนาะ โอเค
ไม่ยัง
แซ่บบ่ อ่ะกิน
อืม
หากมันสนองเธอ
เพิ่งนะ โอ้ยเดี๋ยวหลายอยู่พี่น้องเลย
โอ้ยแค่ห้างอย่างนี้ก็ห้าง
ไม่เยอะอยู่นะ
บอส
อย่าง
ไม่กี่ตัวเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ห้าตัว
เก้าตัวป่ะ
หากินยากแล้ว
มา
กับคนเนาะ
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปด
ตัวใหญ่ห้าตัว
แปดเก้าตัวป่ะ
แปด
อ่ะปิดคลิป
ขอบคุณไหมขอบคุณเดี๋ยวน้องถือให้
ปิดคลิปแล้ว
ขอบคุณครับที่รับชมคลิปนี้
อืม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ
เออ
ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชม
เออวันนี้ได้เยอะปะ
ได้เยอะครับ
เยอะ
อ่าไหนดูดิ
ปลานิลใหญ่
ถือ อะไรเอียงถือถือช่วยกันถือช่วยกัน
อู้มัน ปลานิลใหญ่ห้าตัวครับ
โอ้ไม่เกินห้าตัวแล้วไม่ใช่ห้าแล้วบุล่ะ
มันเก้าตัวนั่นนะ
เออ
สอง
โอเค
สี่โอเค
ไปกลับบ้านพี่ไปถือไปถือไปด้วยกันหันกลับไปช่วยกันหิ้วกลับไปกลับบ้าน
ขอบคุณครับที่รับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง
ก็เขาเอาแล้วไง
เออไปอาหารมา
กดติดตามให้พวกเราเป็นกำลังใจต่อคลิปหน้าหน่อยนะครับ
บอกนะนะป้าป้าด้วยขอบคุณครับครับนะนะป้าป้า
ขอบคุณครับ อันลุงลุงป้านะอาพี่น้อง
ลูก เออ
ประชาชนไทยทุกท่าน
<laughs>
ที่รับชมคลิปนี้
ขอบภาษาอังกฤษด้วยขอบคุณ thank you ด้วย
Thank you.
Thank you for watching our video ต่อ มาเร็ว Thank you for
Thank you for all
Thank you for all
for watching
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 our video.
our video.
for your video.
Thank you so much ขอบคุณ ครับ
Thank you for much.
ขอบคุณมากขอบคุณค่ะ
เจอกันมา โอเคไป
ขอบคุณครับ
ไงกลับบ้านหิวหิวช่วยกัน
อะไรเนี่ยคนถึงแล้ว
เพราะภาษาอังกฤษ <laughs> พี่น้องเอ้ยพาลูกพาหลานมาให้มาหน้า ยังสิละเมื่อละ ได้อยู่หรอก แกงนึงหน้าหน้า ให้มาหน่ายเมื่อละพี่ ร้านได้หน่อยได้เก่าตุร้านนี่ได้อยู่ เมื่อเด้อพี่น้องเอ้ยแล้วคลิปหน้าเจอกันจังใดกะ อีหยังบ่เหมาะบ่สมควรกะขอขมาลาโทษเด้อกลับขอโทษขออภัยทุกคน จังใดกะสิ เฮ็ดคลิปออกมาใหม่พยายามให้มันดีที่สุด ติดตามชมกดรับ ซับสไครบ์กดกระดิ่งให้นำเนี่ย Thank you so much for watching our video.
ปลาดอกข้าว
Bye bye. Bye bye.
บ๊ายบาย